เฮาจะเตรียมรับมือกับเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า ได้จังใดมื้อนี้เดี๋ยวเฮาจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักและก็เตรียมรับมือกับเรื่องนี้กันค่ะ โดยฝุ่น PM สองจุดห้า จริงๆแล้วนะคะก็ย่อมาจากคำว่า particulate matter นะคะเป็นคำเอิ้นมาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีอันตรายต่อสุขภาพ ส่วนตัวเลข สองจุดห้า นั่นก็มาจากหน่วย สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งฝุ่นจิ๋วตัวนี้ล่ะค่ะมีเส้นผ่าศูนย์กลางบ่เกิน สองจุดห้า ไมครอน มีขนาดเล็กเทียบเท่าหนึ่งในยี่สิบห้าส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม และก็จะกระจายอยู่ในอากาศได้ดนกว่าฝุ่นละอองขนาดใหญ่ โดยเฉพาะ PM สองจุดห้า สามารถลอยอยู่ในอากาศได้เป็นระยะเวลานานและก็ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรนั่นเองค่ะ และก็ฝุ่น PM สองจุดห้า ที่มีขนาดเล็กมากๆนี่ล่ะค่ะ มีเขาเอิ่นว่ามีขนจมูกของเฮานี่บ่สามารถที่จะกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้ได้เลย มันสามารถที่จะสูดดมเข้าไปผ่านทางเดินหายใจส่วนต้น ไปยังทางเดินหายใจส่วนปลาย เมื่อเข้าถุงลมแล้วก็จะมีโอกาสทะลุเข้าถึงกระแสโลหิต และก็จะเป็นสาเหตุก่อให้เกิดปัญหากับอวัยวะภายในอื่นๆของร่างกายได้เช่นเดียวกันค่ะ
ในการวัดคุณภาพอากาศ ค่าตัวเลขหนึ่งหรือค่าหนึ่งที่มีการรายงานออกมาให้เราได้เห็นนั่นคือค่า เอ คิว ไอ ครับ เอ คิว ไอ แล้วคนบอกว่าเป็นค่าอีหยังก็เบิ่งตามตัวเลขเพิ่นบอกไป ความหมายของ เอ คิว ไอ เพิ่นย่อมาจาก Air Quality Index นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยแบบบ้านๆเฮาคือ เรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศนะครับ เป็นการรายงานข้อมูลอากาศในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่าย เพื่อบอกให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลแต่ละพื้นที่ของเจ้าของแบบเรียลไทม์อัปเดตตลอดเวลา ระบุคุณภาพอากาศในบริเวณที่เฮาอยู่ว่าเป็นจังไดอยู่ในระดับใดเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเฮาบ่ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษครับ เพิ่นได้ใส่ดัชนีคุณภาพอากาศหนึ่งค่าเป็นตัวแทนของความเข้มข้นของสารมลพิษทางอากาศหกชนิด หนึ่งใน เอ คิว ไอ เฮาเว้าถึงเรื่องของ PM สองจุดห้า ก็แค่เป็นตัวหนึ่งตัวเลขหนึ่งอยู่ในค่าของ เอ คิว ไอ แต่นอกจากนี้ใน เอ คิว ไอ ยังมีอีกห้าตัวนั่นก็คือเรื่องของ PM สิบ คือฝุ่นละอองขนาดบ่เกินไม่อ่าสิบไมครอน โอโซน คาร์บอนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ และก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเอง คือ เอ คิว ไอ เนี่ยมีหากโตในการที่วัดคุณภาพอากาศ แต่ว่าทางความการยอมรับหรือการเบิ่งคุณภาพของอากาศ เอาในบ้านเฮาก่อน เพิ่นบอกว่าเอา PM สองจุดห้า มาเป็นตัวหลักในการวัดคุณภาพอากาศ รายงานพี่น้องประชาชนว่าอุ้ยมีอันตรายต่อสุขภาพของเฮาจะไหนแน่ หรือช่วงนี้อากาศดีนั่นเองนะครับ มาเบิ่งสาเหตุแน่ เบิ่งจากภาพส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของ PM สองจุดห้า มาจากอย่างหลักๆเลยบางส่วนคือจากการเผาป่า นะครับไฟไหม้ป่ามลพิษจากท่อไอเสียนี่ล่ะนะครับรวมไปถึงพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับรวมไปถึงหม่องใดการก่อสร้างหลายๆก็มีค่า PM สองจุดห้า สูงและบางส่วนทั้งแถวบ้านเฮาก็จะเกิดจากการเผาธงไฮธงห้านี่ล่ะนะครับจะเฮ็ดให้อากาศอยู่บริเวณพื้นที่ดินพื้นดินนี่มีอุณหภูมิที่สูงกว่าอากาศที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าตามปกติอากาศอุณหภูมิสูงจะเคลื่อนที่ไปยังอุณหภูมิต่ำจะพัดพาเอาฝุ่นควันมลพิษต่างๆลอยขึ้นบนฟ้าแต่ขณะหนาวนี่ช่วงนี้กำลังสิใกล้เข้ามาแล้วนะครับเป็นช่วงที่ความกดอากาศสูงทางตอนเหนือของประเทศเคลื่อนโตลงมาปกคลุมพื้นที่ของประเทศไทยเหตุให้ลักษณะอากาศคือพื้นที่ท้องฟ้าปิดฝุ่น PM สองจุดห้า ควันต่างๆก็บ่สามารถที่จะลอยขึ้นหรือกะสิยและกะสิย้อนกลับลงมาพื้นดินสะสมบวกกับสภาพอากาศบ่ถ่ายเทมันก็เลยเฮ็ดเป็นเฮาแบบเอ๊ะตื่นเช้ามามันเป็นหมอกหมอกบ่
อืม ค่ะ
มันเป็นหมอกหมอกปุ๊บว่าสิหายใจเอาแบบเต็มปอดสูดควันสูดฝุ่น PM สองจุดห้าเข้าปอด
เป็นแบบสลัวสะเหลนำ
เป็นแบบทรงโลงเซงเลงบางคนเป็นภูมิแพ้เองกับขั้นตรงขั้นตา
เออค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งในแต่ละภูมิภาคกันแน่ค่ะ ว่ามันจะมักเกิดในช่วงต้นปีและก็ปลายปีนะคะ ที่กรุงเทพมหานคร สถานการณ์ฝุ่นจะรุนแรงเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว นั่นก็คือช่วงธันวาไปจนฮอดมีนาคม ช่วงนี้ค่ะ อากาศก็จะนิ่งกว่าช่วงอื่นๆแน่นะคะ ส่วนภาคกลางก็อยู่ในช่วงของเดือนมกราไปจนฮอดเดือนเมษาได้รับผลกระทบจากฝุ่นข้ามพรมแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน และก็การเผาในภาคการเกษตร ส่วนภาคตะวันตกและกะตะวันออกก็คืออยู่ในช่วงพฤศจิกายนไปจนฮอดเดือนมีนาคม เป็นระยะเวลาที่เกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวนาข้าวพืชผลทางการเกษตรก็จะเริ่มทำการเผาและก็ปรับปรุงพื้นที่เตรียมการเพาะปลูกในรอบใหม่ ส่วนภาคเหนือก็คือในช่วงเดือนธันวาคมไปจนฮอดเดือนพฤษภาคม ภาคเหนือเป็นพื้นที่ราบที่มีภูเขาล้อมรอบ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนแอ่งกระทะ ในช่วงเดือนดังกล่าวก็เป็นช่วงที่มีสภาพอากาศนิ่งและก็แห้ง บ่มีลมพัด มีความกดอากาศสูง เกิดไฟป่าง่าย รวมทั้งมักจะเกิดการเผาในภาคการเกษตรในช่วงนี้นำค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะก็จะอยู่ในช่วงของเดือนสิงหาไปจนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งก็จะมาจากช่วงอุณหภูมิของอากาศจะสูง ความชื้นสัมผัสก็จะต่ำ รวมทั้งฝุ่นควันจากประเทศเพื่อนบ้านก็พัดเข้ามานำนั่นเองค่ะ ซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพของ PM สองจุดห้า นะคะ เรื่องของระบบทางเดินหายใจก็จะก่อให้เกิดอาการไอนะคะ จะสังเกตเห็นผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้ง่ายๆ ถ้าว่ามีฝุ่นหลายเนี่ยเขาจะจามออกมาก่อนเลย
ครับ
ทั้งจามทั้งไอและก็แสบจมูกนะคะ บางคนอาจจะมีแบบหอบหืด หายใจลำบากในบางรายฝุ่น PM สองจุด ห้า ก็จะไปกระตุ้นเรื่องของการกำเริบของโรคได้บ่ว่าจะเป็นภูมิแพ้หอบหืดโรคถุงลมโป่งพองและก็อาจจะเฮ็ดให้เรื่องของการเฮ็ดงานของปอดน่ะมันเสื่อมลงนั่นเองนะคะส่วนเรื่องของระบบผิวหนังก็จะไปทำลายเซลล์ผิวหนังกำพร้าของมนุษย์เกิดการคันปวดแสบปวดร้อนทั้งโตระคายเคืองผิวหนังผดผื่นขึ้นตามโตไปจนฮอดก่อให้เกิดสิวที่ใบหน้าก็ได้คือกันส่วนดวงตาก็จะระคายเคืองดวงตาตาแห้งตาแดงเยื่อบุตาอักเสบในระยะยาวอาจจะให้เฮ็ดให้เกิดเรื่องของจอประสาทตาผิดปกติและก็ส่งผลต่อการแนมเห็นนั่นเองค่ะ ค่ะ
ก็เป็นวิธีการหนึ่งซอยกันในพื้นที่หรือเป็นหูเป็นตาเบิ่งกันเนี่ยว่ามองใดมีไฟเกิดขึ้นบ่ได้เผาเองดอกแต่ว่ามันเกิดไฟลามในทงไฮทงหน้าแบบนี้ก็สามารถแจ้งหน่วยงานไปซอยดับกันได้นะครับเพราะว่าคันดับไปแล้วนี่ก็ซอยลดการเกิดฝุ่นในพื้นที่กันเองครับบ้านเฮาช่วงนี้ยังบ่ได้เผากันมาได้ดอกเพราะว่า
ค่ะ
ทงไฮทงหน้ายังเขียวอยู่
อืม ยังพอได้เก็บเกี่ยว
ยังบ่ได้เก็บเกี่ยว
ค่ะ
นะครับอ้าวก็เป็นการมาแจ้งเตือนมาบอกมากล่าวกันก่อนว่าช่วงนี้เป็นปัจจัยที่จะเริ่มที่จะมีผลเรื่องของ PM สองจุด ห้า ครับ